จังหวัดกาฬสินธุ์ได้น้อมนำแนวคิดในการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งประกอบด้วยบันได3ขั้นคือ การผลิต การรวมกลุ่ม และการร่วมมือกับแหล่งเงินและแหล่งทุน โดยมีกลยุทธ์4ด้านคือ การพึ่งพาตนเอง การพึ่งพากันเอง การสร้างเครือข่ายเพื่อสร้างรายได้เชิงพาณิชย์ และการสร้างองค์ความรู้สู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จากผลการงานโครงการหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จนด้วยหลุมพอเพียง โดยการปลูกพืช4ชนิดใน1หลุม ประกอบด้วย กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง พืชผักล้มลุก พืชผักยืนต้น และไม้ผลไม้ยืนต้น พบว่าเกษตรกรสามารถลดรายจ่ายจากการบริโภคอาหารในครัวเรือน คิดเป็นเงินปีละกว่าแสนบาทต่อครัวเรือน และในบางส่วนยังสามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวได้อีกด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์จึงได้ร่วมมือกับหอการค้าจังหวัด เพื่อพัฒนาต่อยอดขยายผลสู่โครงการเกษตรประณีต1ไร่1แสน นิยามโครงการเกษตรประณีต1ไร่1แสนของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสาน ทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์และประมง ที่มีการพึ่งพากันอย่างสมดุล โดยเน้นการลดละเลิกการใช้สารเคมี วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเอง และพึ่งพากันเองในรูปแบบกลุ่มเครือข่าย เพื่อสร้างรายได้ในการพัฒนาผลผลิตให้ได้มาตรฐานปลอดภัย เชื่อมโยงกับผู้บริโภคในตลาดในระดับต่างๆ รวมทั้งถอดบทเรียนไปพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ในการขยายผลสู่ทุกอำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์ พื้นที่ดำเนินการแบ่งเป็นในพื้นที่ลุ่ม มีข้าวเป็นพืชหลัก ส่วนในพื้นที่ดอน มีพืชไร่พืชสวนหรือไม้ยืนต้น เช่นไม้ผลยางพาราเป็นพืชหลัก โดยผสมผสานกับพืชผักปศุสัตว์และประมง โดยแต่ละกิจกรรมต้องมีการพึ่งพากันอย่างสมดุลตามศักยภาพของพื้นที่ เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย เน้นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีความขยันอดทนและประหยัด เพื่อเป็นต้นแบบแปลงตัวอย่างให้กับเกษตรกรรายอื่น เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีทั้งเกษตรกรที่ทำอยู่เดิม ผู้สนใจเริ่มทำใหม่และยุวเกษตร กลไกการทำงาน เป็นการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการของภาคีที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีคณะกรรมการที่ปรึกษาและคณะทำงาน โดยมีศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ศูนย์เรียนรู้ในสถานศึกษา และเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เป็นแกนหลัก มีภาครัฐเป็นพี่เลี้ยง และภาคเอกชนเป็นผู้สนับสนุน ด้านการสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่สมาชิกโครงการ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องอย่างยั่งยืน ได้มีคณะกรรมการกลางบริหารกองทุนโครงการ1ไร่1แสน โดยจัดทำเป็นกองทุนหรือธนาคารปัจจัยการผลิต เช่นธนาคารพันธุ์พืช ธนาคารพันธุ์สัตว์ ธนาคารปุ๋ย โดยในระยะเริ่มแรกได้นิมนต์พระอาจารย์มหาสุภาพพุทธวิริโย เป็นประธานคณะกรรมการชั่วคราว ด้านการบริหารผลผลิต เน้นการผลิตสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐานปลอดภัย ทั้งในมาตรฐาน GAP และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เพื่อบริโภคในครอบครัวให้เพียงพอก่อน เหลือบริโภคจึงนำเชื่อมโยงสู่อาหารปลอดภัย ได้แก่ตลาดนัดชุมชน ร้านคิวช็อป แผงสีเขียว ร้านอาหารปลอดภัย ทั้งนี้ได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์โดยนำอาหารปลอดภัยสู่ผู้ป่วย จะเริ่มในวันที่ 1 ตุลาคม 2555 นอกนั้นได้เตรียมทำสัญญาความร่วมมือกับบริษัทเอกชน ได้แก่บริษัทสุวรรณภูมิออร์แกนิก บริษัทเขาค้อทะเลภู บริษัทเนเชอรัลพรีเมียมฟู้ดในปี 2556 เพื่อเชื่อมโยงผลผลิตสู่ตลาดสากล และรองรับการเปิดการค้าเสรีอาเซียนต่อไป